สวัสดีค่ะ
ครับ
อัยด้าลูกสังดินค่ะ
Rodtang จิตรเมืองนนท์ครับผม
อ่า
ก็วันนี้เรามาดูมวยครับที่ราชดำเนินนะครับ
ใช่ ใครต่อย
ก็ ไซเดเนียลูกชายของนินกับเงาพระจันทร์ลูกชายของเนน
ใช่พี่สาวกับน้องสาวต่อยนะวันนี้
ใช่ที่ราชดำเนิน
เราจะไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ มาดูบรรยากาศกันเลยค่ะ ไปค่ะ
นี่ครับก็น้องไซเนีย เป็นไงบ้างเป็นไงลูก
สวัสดีค่ะพี่
ไง พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
นี่คืออะไร
อันนี้คือทำ YouTube ทำ YouTube อ่า
อ๋อทำยูทูบอยู่ สวัสดีค่ะอาจารย์เนรุสังดินค่ะ วันนี้ก็จะชกไปในคู่ที่สองนะคะ
อ่า พูดไกลๆ เดี๋ยวไม่ติดปาก คนนี้คือใครคะ
ลูกชายคนโต
โอเค
เดี๋ยวต่อยมวยรอบ
อ่า มวยรอบ
สามพันล้าน
สามพันสามสามล้านสามล้านพอ
สามล้าน สามล้านแล้วก็
ไงพร้อมไหมพร้อมไหม
โอเคค่ะ พร้อมค่ะ ก็วางแผนการชกมาดีค่ะไม่ไม่ตื่นเต้นค่ะเป็นรอบแรกค่ะ
อ่า ใช่
สามแต้มถ้าชนะน็อกกี่แต้มนะ
เก้าแต้ม
เอาหกหกหก
หกแต้มใช่
แต้มหกแต้ม
ต้องน็อกเพื่อที่จะลอยลำ
ค่ะ แล้วแต่จังหวะค่ะแต่
นะ
โอเ
ทำเต็มที่ค่ะ
ใช่จะแก้เกมกัน
ค มาชมกันค่ะ
เอ้ยไปรู้ครับ เจอกัน
นี่ค่ะกำลังจะเดินทางไปชกแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะนักมวยเตรียมตัวกำลังเดินไปชกแล้ว รอดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงไฟต์นี้
ครับ
ติดตามเลยค่ะ ขึ้นแล้วจ้า อันนี้กำลังเชียร์อยู่นะคะทุกคน อันนี้กำลังเชียร์อยู่
เออดีดีนะ
ตีตีเออ
ดี ดีได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเร็ว
นะโอ้ยสวยสวยดีมาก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 วู้ดีมากแล้ว Rodtang ไปติวแล้วติวแล้วตอนนี้ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะแพ้แพ้เหมือนครั้งที่แล้วอ่ะแพ้แล้ว แพ้แล้วค่ะทุกคนติดกล้องเองแม่งเลยแพ้แล้วค่ะเป็นไง
มายกเราเสียเปรียบ
อ่า
อาการ อ่อนแอนกันไปปรับปรุงไป
ไม่เป็นไร เอาใหม่เดี๋ยวไปสัมภาษณ์น้องเนียต่อ นี่ค่ะ
ก็
เราก็จะให้อัดฉีด
ครับไม่มีอะไรมากครับก็เป็นกำลังใจ
อ่าเป็นกำลังใจให้
ให้น้องมันก็อ่อนแอนไปหน่อยไปนี้
โอเค
ก็
ขอโทษทีนะ
ก็ไฟหน้าจะปรับปรุงตัว
ไหนให้เท่าไหร่ ให้เท่าไหร่ ครับอ่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ค่าตัด YouTube เฉย
ขอบคุณครับผม
อ่ามีอะไรจะพูดไหมแพ้คะแนนลงมามีอะไรจะพูดไหม
เอ้ยมาถือว่าทำรู้สึกว่าตัวเองทำเต็มที่มากค่ะเพราะว่า
อ่า
เออมากระทันหันด้วย
ใช่มาแทน
ก็เลยโอเคถือว่าโอเคละแต่ว่าต้องมีไฟท์ที่สี่ป่ะ
โอเค เจอกันใหม่นะคะแพ้แล้วเราไปดูคนต่อไปกัน
ๆเรารอคนต่อไปเงาประจัน
บ๊ายบายเจอกันเงาพระจันทร์จ้า
อ่า
อ่ามาดูถึงคราวพี่เงาพระจันทร์แล้วตอนนี้กำลังเตรียมโซนนะคะ ทุกคน แล้วก็รอดูว่าจะขึ้นตอนไหนแล้วก็เป็นยังไงดูบรรยากาศกันต่อไป
ใช่ ชมบรรยากาศกัน ตอนนี้กำลังติวกันอยู่ว่าสอนการชกครับ
เอ อ
ก็รอดูว่าเขาจะได้โบนัสหนึ่งหมื่นไหม
โอเค
เออเดี๋ยวมีรางวัลโอเคจัดไป
เจอกัน เงาพระจันทร์ใกล้จะขึ้นชกแล้ว
อีกคู่นะครับ ก็เราจะได้พบกับความมันของเงาประจันแล้วก็พี่เลี้ยงโค้ชสอนข้ามผมก็จะเป็น Rodtang เองครับ
รถถังจำ
เราไปดูครับ
ทาง YouTube นะน้อง
เราไปดูนะครับว่าผมจะสอนชัยรับชัยชนะไหมในครั้งนี้
ครับผม
เพราะว่าครั้งก่อนไว้ก่อนเคยชนะมาแล้วเพราะผมสอนแล้วก็ได้รับอาชีพไปหนึ่งล้านบาท
หนึ่งหมื่นหนึ่งล้านบาทครับผม
ใช่ครับ แล้วไฟต์นี้เหมือนเดิม
อีกหนึ่งล้าน
อัดฉีด ไม่อั้นขอแค่ชนะ
ใช่ครับ
เรามาติดตามกัน
ลูกร้องแล้วล่าสุด ลูกร้องแล้วแม่จะต่อย นี่ค่ะทานทานทาน
ใครทำใครทำ
นี่เลย นี่ค่ะ ขึ้นแล้วนะคะ เตรียมชกแล้ว ทุกคนคือตอนนี้เราลุ้นมากนะคะ เรา
มาก
หมดยกสองแล้วคือกินกันแบบเจ็บคอแหบคือแบบดูบรรยากาศทุกคนตอนนี้
หายใจไม่ทั่วท้องอ่ะ
โอ้โห เรามารอดูคะแนนกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
รอลุ้นรอลุ้น
โอเค ตอนนี้ชกเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนคอแห้งเลยมารอลุ้นกันว่า ชนะแน่นอน ชนะแน่นอน อาจารย์เงาพระจันทร์เงาพระจันทร์เลดโอเค
ครับผมก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยครับเข้ารอบได้สามแต้ม
ได้สามแต้มเก็บแต้มไป
สามแต้มแรกครับผมก็รอลุ้นกันต่อไปว่าจะไปถึงแชมป์ไหมวันนี้ก็อาชีพ
นี่ค่ะ ถูกต้องไป
คุณไอด้าอาฉีดแม่ลูกอ่อน
ไปเอาแบบฉีดกัน นี่ค่ะ
ก็ ยิง
อัดฉีดอีกแล้วนะคะอัดฉีดนะคะ
ไทเทเนียไม่ชนะ
หนึ่งหมื่นบาทนะคะ จาก Rodtang จิตรเมืองนนท์ค่ะ
ชนะ ไปที่สองครับแต้มตั้งใจตั้งใจ
เก็บแต้มได้สามแต้มได้หมื่นหนึ่ง
ฮะใช่ครับเรียไว้ไว้ถึงแชมป์
เอาให้ถึงแชมป์จะได้เยอะ
ได้แชมป์เดี๋ยวได้เยอะอ่าได้แชมป์อย่าเยอะ
อ่าชนะแล้วเป็นไงบ้างชนะแล้วเป็น
มากค่ะเหนื่อย
เออตั้งใจ
ไงบ้าง
ไฟต์นี้เหนื่อยมากค่ะยอมรับค่ะ
อ่า
หลาย ๆอย่างองค์ประกอบหลายอย่างหลายอย่างค่ะ แต่ว่าจะนำข้อบกพร่องที่มีในวันนี้ไปแก้ไขไฟต์เดิมให้ดีกว่านี้ค่ะ
โอเค
ยูทูบรถถังฝากไว้ด้วย
อ่า วันนี้ก็จบคลิปเป็นเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปกันใหม่ว่าจะเป็นยังไง ขอให้ทุกคนโชคดี บ๊ายบาย
อะไรวุ่นวายเนี่ยวุ่นวายทำอะไร.